สวัสดีค่ะ อุมามา Channel จากช่องแซนวิชพารวยจากเพื่อนๆจ๋าวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อนๆดูนะจ๊ะ ร้านพี่ยาทำโซนใหม่กว้างมากเลยจ้า คนเยอะแยะมากมายเลย โซนนี้จะเป็นโซนคิดเงินนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า โซนคิดตังจ้านี่จ้ะ ร้านพี่ญาคนรุมจ้ะเพื่อนๆจ๋า อุมามา Channel จ้า แม่ถ่ายอยู่นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งจ้ะ นี่จ้ะ โซนคิดตังคิดตังแล้วก็ออกได้เลยนะจ๊ะ โซนน้ำพริกอยู่ด้านนี้จ้ะเพื่อนๆจ๋า อยู่ด้านหน้าแล้วนะจ๊ะ โซนน้ำพริกจะมาด้านหน้าแล้วนะจ๊ะ ใครซื้อเป็นกิโลครึ่งกิโลให้มาด้านหน้าเลยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า นี่จ้ะ ซื้อไปกรอกเอง ซื้อไปแพ็คเองด้านหน้าเลยนะจ๊ะ ด้านหน้าทางเข้าเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า นี่จ้า อยู่ด้านนี้เลย ด้านนี้เลยนะจ๊ะ นี่จ้ะเพื่อนๆจ๋า ราคาน้ำพริกนะจ๊ะ แบบกิโลแบบครึ่งกิโลด้านนี้เลยนะจ๊ะ ราคาน้ำพริกย้ายมาอยู่ด้านหน้าแล้วนะจ๊ะ ช่องทางเก็บเงินก็ย้ายมาอยู่ด้านหน้านะคะ กว้างขึ้นใหญ่ขึ้นจ้ะเพื่อนๆจ๋า โซนน้ำพริกจ้ะเพื่อนๆจ๋าด้านหน้าเลยจ้า นี่จ้ะตามนี้เลยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า อุมามา Channel ช่องแซนที่พารวยจ้ะ เวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งจ้ะเพื่อนๆจ๋า แม่มาอยู่ที่ร้านพี่ญาคนรุมแถวคลองสามนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า มีทางเข้าจ้ะเพื่อนๆจ๋า ทางเข้าคนเยอะแยะมากมายเลยเพื่อนๆจ๋า นี่ทางเข้า ลานจอดรถใหญ่กว้างมากเลยเพื่อนๆจ๋า อันนี้โซนด้านในเลยนะจ๊ะ โซนด้านในเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า คนเยอะมากๆเลยบรรยากาศตอนนี้นะจ๊ะ สิบเอ็ดโมงครึ่งจ้า ร้านพี่ญาคนรุมจ้ะเพื่อนๆจ๋า เข้าไปไม่ถึงข้างในเลย แม่เข้าไปไม่ได้แน่นมาก นี่จ้ะบรรยากาศนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ขวามือเป็นทางคิดเงินค่ะ ขวามือไปเรื่อยๆคิดเงินเสร็จออกได้เลยจ้า ลานจอดรถด้านหลังก็จะมีนะจ๊ะเพื่อนๆเพื่อนๆจ๋า นี่จ้า น้ำพริกร้านพี่ญาคนรุมจ้ะเพื่อนๆจ๋า บรรยากาศจะเป็นแบบนี้นะ แม่นำบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะจ๊ะ เต็นท์ขาวๆด้านนอกนี่ก็จะเป็นร้านค้าที่พี่ยาให้มาขายด้านในนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า คนก็เยอะเหมือนกันจ้ะ ด้านในเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า เต็นท์ขาวๆเนี่ยจ้ะ เต็นท์ขาวๆทางทางนี้ก็คือทางเข้านะที่แม่ส่องอยู่ คือทางเข้าจ้ะเพื่อนๆจ๋า ทางที่เข้ามาในร้านพี่ญาคนรุมนะ ของขายเยอะแยะมากมายเลยเพื่อนๆจ๋า เดินไม่ทั่วเลย นี่จ้ะ ก็จะมีร้านข้าวหลาม ร้านข้าวหลามนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ร้านข้าวหลามจ้า ร้านข้าวหลามนะจ๊ะ อันนี้แม่เดินเต็นท์แรกก่อนนะเพื่อนๆ ร้านข้าวหลาม น้ำอ้อยจ้ะ
น้ำอ้อยคั้นสดสุพรรณบุรีห้าศูนย์จ้า
น้ำอ้อย น้ำอ้อยคั้นสดสุพรรณบุรีจ้ะเพื่อนๆจ๋า
ขายไปคั้นไปนะจ๊ะ
แล้วก็ร้านลูกชิ้นที่เป็นเอกจ้า จะลงเป็นเอก Channel จ้ะ ลูกชิ้นปิ้งไม้ละห้าบาท
มันมาจากไหนวะเด็กคนนี้
ลูกชิ้นเป็นเอก Channel จ้า เป็นเอก Channel จ้ะเพื่อนๆจ๋า เอาสิจ้ะ อันนี้ด้านหลังนะคะ ออกมาได้เลย ก็จะเป็นลานจอดรถจ้ะเพื่อนๆจ๋าลานจอดรถเขาทำใหญ่และกว้างขึ้น กว้างขึ้นเยอะเลยลานจอดรถมีทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าเป็นวงกลมล้อมรอบเลยจ้ะเพื่อน แล้วก็จะมีห้องน้ำเป็นตู้คอนเทนเนอร์เพิ่มนะจ๊ะมีห้องน้ำสะดวกเข้าได้เลย นี่จ้ะเพื่อนๆจ๋าลานจอดรถจ้ะ ลานจอดรถกว้างเลยนะจ๊ะเพื่อนๆนี่
นี่ไปเดินเข้าไปข้างในนะข้างในสุดเลย
เดี๋ยวแค่พามาดูร้านเป็ดนะ ร้านเป็ดขายดีมากๆเลย ร้านเป็ดพะโล้จ้ะเพื่อนๆจ๋านี่ ร้านเป็ดพะโล้ขายดีมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋าร้านเป็ดพะโล้ จะมีร้านเป็ดนะจ๊ะขายดีมากๆเลย ผลไม้ยี่สิบบาทจ้ะเพื่อนๆจ๋าผลไม้ยี่สิบบาทจ้า ผลไม้ยี่สิบ ผลไม้ยี่สิบจ้ะเพื่อนๆจ๋า ของขายเยอะแยะมากมายเลยเพื่อนๆจ๋าร้านพี่ญาคนลุมแม่ยังเข้าไปไม่ถึงข้างในเลยเพื่อนๆจ๋า เยอะแยะมากมายอันนี้โซนด้านนอกนะจ๊ะร้านค้าที่พี่ยาให้เข้ามาขายที่ผ่านการชิมมาแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า แม่ไปก่อนนะเพื่อนๆจ๋าแน่นมากเลยบ๊ายบาย